ผู้เพิ่นเฮ็ดร้านเพิ่นก็สิได้ดีกว่านี้เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดร้านคุณยายนั่นเนาะ มีผู้ติดตามหลายแล้วบ่
จ้า ตอนนี้คุณปาว่านได้ปลานิลกับปลาตะเพียนเด้อจ้าได้สองตัว ปลานิลกับปลาตะเพียนอย่างละตัวเด้อจ้ารวมกันเป็นสองเด้อจ้า ปลากับสีวานอีกสาหนึ่งเด้อจ้า เข้ากับมาทำเหมือนกันนะจ๊ะว่าได้ปลาหรือได้ไหม ได้ ได้ไหมแล้วก็ได้ปลาตัวเก่าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มือนี้มาขอกับน้องแก้มใสๆเกษตรตัวน้อยเดินตามห้อยพอค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแก้มด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วชมได้ค่ะ มื้อนี้น้องแก้มสิพาทุกคนมาซื้อแม่หมูแล้วก็ลูกหมูด้วยจ้า และหลายๆคนเพิ่นก็ทั้งอยากเลี้ยงแล้วก็อยากแล้วก็ทั้งอยากเซาเลี้ยง และมื้อนี้น้องแก้มพาทุกคนมาเอาหมูกับคุณป้า คุณป้าเพิ่นอยากเซาเลี้ยงเด้อจ้าเดี๋ยวน้องแก้มก็สิพาไปถามคุณป้าว่าเป็นหยังคุณป้าเพิ่นคืออยากเซาเลี้ยงเด้อจ้า และมื้อนี้น้องแก้มก็สิพาทุกคนไปหาคุณป้ากันเลยค่ะถ้าพร้อมแล้วเข้าไปกันเลยค่ะ ที่ไปน้องแก้มสิพาทุกคนมาเมืองเพิ่นเฮ็ด เกษตรผสมผสานกันเด้อจ้า เหมือนกับอยู่ฟาร์มน้องแก้มเลย อันนี้ก็คือกล้วยหอมเขียวเด้อจ้า อันนี้เพิ่นกำลังสิใหญ่และเพิ่นก็มีอีกหลายๆอย่าง อย่างเช่น บักซีดา ข่า บักฮุ่งเด้อจ้า นี่เพิ่นก็เฮ็ดไว้ปลูกกินเด้อจ้า นี่ก็คือบักฮุ่งเด้อจ้า บักฮุ่งก็หน่วยใหญ่อยู่เด้อจ้า มีบักพร้าวนำเด้อจ้า มีบักพร้าว มีบักนาวเด้อจ้า เพิ่นเฮ็ดเป็น มามามาพี่น้องน้องแก้มสิพาทุกคนมาเบิ่ง บักนาวบักนาวอีหยังบักนาวอีหยังคือดกคักแท้คือดกคักแท้เด้อจ้าบักนาวอีหยังน้อทั้งดกทั้งหน่วยใหญ่เด้อจ้ามีแต่หน่วยใหญ่ๆเด้อจ้าผุ่มหนึ่งสี่ห้าหน่วยเลย นี่เด้อน้องแก้มสิพามาเมืองเด้อจ้า นี่ นี่เด้อจ้ามีแต่หน่วยใหญ่ๆมีแต่หน่วยใหญ่ๆหน่วยใหญ่น้องแก้มกำนี่ก็สิเต็มมือแล้วเด้อจ้าอยู่นี่มีแก้วมังกรมีแก้วมังกรนำเด้อจ้า หลายหน่วยเลยแก้วมังกรกำลังออกดอกเด้อจ้าเจ้าหน่วยก็ได้กินหน่วยเพิ่นแล้ว ก็เป็นสาปลาที่คุณป้าเพิ่นเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เด้อจ้า นี่คือสาปลาเด้อจ้าน้องแก้มก็บ่ฮู้ว่ามีปลาอิหยังแหน่เด้อจ้าแต่ก็น่าจะมีหลายปลาอยู่เด้อจ้า มีผักตบผักตบไว้มีผักตบไว้ให้หมูนำเด้อจ้า
ซื้อซื้อ
ตอนตอนนี้น้องแก้มกามาอยู่กับคุณป้าแล้วเด้อจ้ากะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ และมื้อนี้น้องแก้มก็สิพาทุกคนมาถามคุณป้าเมืองเด้อจ้าว่าเป็นหยังคุณป้าเพิ่นคืออยากเซาเลี้ยงเนาะจ้า และเป็นหยังคุณป้าคืออยากเซาเลี้ยงให้ขอให้คุณป้าอธิบายให้น้องแก้มฟังและก็ท่านผู้ชมฟังจ้า
อ๋อ ไอ้ที่ป้าเซาเลี้ยงน่ะ ป้าบ่มีเวลามาดูแลเพิ่นน่ะจ้ะ ป้าเฮ็ดหลายอย่างนั่นน่ะ มันก็เลยบ่พร้อม ก็สิหยุดไว้ก่อนจักช่วง พร้อมแล้วก็สิกลับมาเลี้ยงคือเก่านั่นล่ะ ใจมันมักเลี้ยงมาแต่น้อยพู้นเดะหมูน่ะ
จ้า
ตั้งแต่เข้าโรงเรียนอยู่ ป. หนึ่ง ป. สอง พู้น แต่ว่าตอนนั้นเลี้ยงมันเป็นหมูขาว
อ๋อเลี้ยง
สิบ่ได้เลี้ยงหมูม่วนนี้
คุณป้าเลี้ยงเป็นหมูขาวจ้ะตั้งแต่น้อยๆเด้อจ้ะ
แม่นจ้ะ
ที่คุณป้าเพิ่นเซาเลี้ยงก็เพราะว่าคุณป้าเพิ่นบ่มีเวลาเด้อจ้ะแต่น้องแก้มก็สิพาทุกคนมาจับหมูอยู่ คอกหมูของคุณป้ากันเด้อจ้ะนี่ก็มีทั้งหมูแม่แล้วก็มีทั้งลูกเพิ่นเด้อจ้ะ อันนี้ก็เสื่องแห้งเด้อจ้ะ
ไปอยู่กับน้องนะคะ
ซื้อไปเลี้ยงไว้อยู่คอก
น้องแก้มก็สิซื้อไปไว้เลี้ยงอยู่คอกเด้อจ้ะ
เอาไปเลี้ยงไว้อย่าขายเด้อ ลูกดกดก เนี่ยแม่เพิ่นน่ะออกทีแรกน่ะ แม่แรกน่ะ ได้ ได้เก้าแม่ บ่ตายพอแม่
ให้เขา
แม่น ลูกแรกน่ะ
ลูกลูกแรกของเพิ่น
ท้องแรกน่ะ แม่น บ่มีลูกตาย ลูกแข็งแรงเบิดซุตัวลูกเพิ่น เลี้ยงเอาจักสี่ห้าชุด อยากขายจั่งขายบาด
นี่คือ
เนี่ยอยู่นั่น
นะอันนี้นะจะเป็นลูกของเพิ่นเด้อจ้ะ
เลี้ยงยาว
มันจะยากบ่ยากข้อยบ่
ลูกของเพิ่นจะมีแต่ตัวมูมูอยู่เด้อจ้ะ
บ่มีเวลาได้ฮอดมาเมี้ยนขี้เพิ่น
ลูกมีทั้งเบิดสี่ตัวเด้อจ้ะแม่สามตัวเด้อจ้ะน้องแก้มก็สิพาทุกคนมาจับไปขึ้นรถน้องแก้มกันเด้อจ้ะ
แนวใดอุ้มเลยบ่
อุ่มเลย
อันนั้น อยู่สวนนี่เอื้อยปลูกกล้วยหยังนะคะ คือจั่งแบบว่ามีหลายอย่างเลยค่ะ
มันจะมีไอ้กล้วยน้ำว้าพันธุ์พื้นบ้านเรา แล้วก็ มีพันธุ์ไอ้กล้วยเล็บมือนาง กล้วยหอมปทุม
สองพันสามพัน
แล้วก็พันธุ์ไอ้กล้วยหอม หอมเขียว
หอมเขียวโตะ
หอมเขียวพันธุ์เขียว
แม่นจ้ะ กล้วยไข่
ห้า
ห้า
แล้วก็ไอ้พันธุ์ พันธุ์พระเทพ
กล้วยน้ำว้า
พันธุ์พระเทพนี่สิปลูกอีก แม่น อยู่ อยู่อีกแปลงหนึ่ง
เป็น
ต้นนั้นกำลังสิเอาไว้ขยายพันธุ์นั่นนะแปลงนั้น
เป็นหกพันแล้วเลยจ้ะ
อยู่นี่กล้วยก็มีหลากหลายนะคะ มีทั้ง
แล้วมันก็สิมี
แม่นค่ะ
หกหกพัน
กล้วยกล้วยไอ้อิหยัง ไอ้ ไอ้ลูกสีม่วงม่วงอะนะ กล้วย เขาเอิ้นกล้วยอิหยังอะ
แล้วก็กล้วยสีม่วงอีกอย่างหนึ่งนะคะ
บ่ กำลังสิขยายพันธุ์เพิ่นนั่นนะค่ะ อยากเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด สิแซ่บบ่ สิหน่วยงามหน่วยใหญ่บ่นะ มันเหมาะกับพื้นที่เราบ่จั่งซี้นะ
อืมจ้ะ มีทั้งเบิดเจ็ดสายพันธุ์เลยจ้ะมีกล้วยอยู่นี่
แต่ว่า แต่ว่ากล้วยแต่ว่ากล้วยหอมเขียวนี่ปลูกคุ้มกว่าหมู่นะคะ
แม่นค่ะ
เครือแบบยาว
อืมเครือทั้งแบบเครือแบบยาวเลย
กินกินเบิดหมู่บ้าน <laughs> ยาว
อยู่นี่ก็สิมี มีต้น ต้นบักเขียบ ต้นน้อยหน่า ก็มีฝรั่งแกมแหน่จักหน่อย ก็
แต่ว่าหน่วยแบบใหญ่เลยมะเขียบ
ซื้อพันธุ์เพิ่นมา
ซื้อแบบในร้านที่เขาเพาะนั่นนะ
แม่นจ้ะ
หน่วยใหญ่
ไอ้ ไอ้ต้นกล้ามันต้นละสิบบาทซื้อมาน่ะ
มีต้นพุทรานำแหม
พุทรานี่คือหยัง
ไอ้
พุทรา
พุทราคือหยัง
บักทัน
พุทรา
นั่น
<laughs> ภาษาอีสานเราเอิ้นบักทัน <laughs>
เลยเกียมลืม
อืม
ปลูกอย่างละเล็กอย่างละน้อยพอได้กินในสวนน่ะจ้ะ เพราะบ่ บ่ได้ซื้อ มีแก้วมังกร แก้วมังกรก็ปลูกถิ้มไว้บ่ทันได้เฮ็ดค้างให้อยู่ แต่ว่าก็ออกลูกให้กินหลาย หลายรอบแล้วเดะเนี่ย <laughs>
เอ้แก้วมังกร
ในแก้มไปเห็นอันเพิ่นออกดอกนำ
บักเขียบกะดก มีมีผลไม้แบบว่าเกือบทุกอย่างเลยอย่างละเล็กอย่างละน้อย
แม่นจ้ะมีบักนาวนำแหมบักนาวดกดก
หนูสิไปอยู่กับพี่แก้มบ่ฮึ
มีทับทิมนำแหม
ทับทิมก็มี แต่ว่าได้กินไวน่ะแม่น แม่นไอ้บักน้อยหน่านี่ได้กินไวกว่าหมู่ ปลูกแป๊บเดียวก็เป็น
หน่วย
หน่วยได้กิน
มะเขียบ
มะเขียบ
มะเขียบ มะเขียบนี่กินไวกว่าหมู่
นี่จ้ะมะเขียบกะมีหน่วยแล้วเด้อจ้ะ
นี่มันสิเบิดแล้วติหนิเขากินเบิดแล้ว <laughs>
<laughs> สิเบิดแล้ว
บ่ได้ฉีดยาบ่ได้หยังเอาแบบแบบธรรมชาติมัน เวลามาเมี้ยนขี้หมูนี่ก็เอาขี้หมูนี่ติล่ะยายไปเลย
ยายไปเลยเนาะค่ะ
แม่นจ้ะ เอาใส่กกกล้วยแหน่ กกพร้าวแหน่
มีประโยชน์
นี่ก็คือบรรยากาศที่น้องแก้มจะมาจับหมูเด้อจ้ะ
เป็นคล้ายๆเอิ้นว่าสวนผสมผสานมีทุกอย่าง
แม่นจ้ะ
แต่นี่ก็รกแหน่
เป็นแหล่งเป็น
เพราะว่าบ่ทันมีเวลาได้ลงมาอันนี้เพิ่น
เป็นแหล่งอาหารเนาะ เป็นเขาเอิ้นว่าแหล่งอาหารแบบยั่งยืนนะคะ
แม่นค่ะ ทางส ไอ้ทาง
เกษตรผสมผสาน
ทางนู้นก็สิมีพวกบ่อหอย บ่อปลา เลี้ยงไว้พอได้กิน พอบ่ได้
เป็น เป็นหอยหยังเอื้อย
หอยเชอรี่
ที่
หอยโข่ง
หอยเชอรี่กับหอยโข่ง
แม่น แต่ว่าหอยโข่งบ่ค่อยยืนแถวบ้านเรา เอามาใส่แล้วมัน
อืม หอยโข่ง
หอยโข่งทางภาคใต้นั่นนะ
หอยหอยปังเรานี่
หอยปังคนละอย่างกัน
คนละอย่างบ่
หอยปังมันสิหน่วยบ่ใหญ่แรง แต่ว่าหอยโข่งมันสิแบบรุ่นหน่วย
ในสระของคุณป้า คุณป้าเลี้ยงปลาหยังแหน่น้อจ้า
ปลา มันมีปลาหลายอย่างอยู่ในหั้น มันสิมีปลาช่อน ปลาดุก แล้วก็ปลานิล ปลาคาร์ปก็มี <laughs> ปลาคาร์ปก็มี
ปลาคาร์ฟ
ปลาเว้าม่วน
ปลาคาร์ฟ
ปลาเว้าม่วน ปลาคาร์ป
ค่ะ เลี้ยงในบ่อดินเลยนะคะปลาคาร์ฟ
แม่นจ้ะ
แม่นจ้ะ
จะมีหอย หอยเชอรี่อยู่ในหั้น
มีหอยเชอรี่นำเด้อจ้ะ
อยากกินหอยก็บ่ยาก <chuckles>
อยากกินหอยก็บ่ยาก
คือเราเฮ็ดแบบพอเพียงนะคะ เป็นแบบว่า นี่อยากกินปลาก็มาเอาอยู่สระ อยากกินหอยก็มาเอาอยู่สระ
แม่นจ้ะ ลดส่วนค่าใช้จ่ายทางนั้นลง
อยากไปก็มาเอาอยู่นะ
<chuckles> ก็จะพยายามปลูกให้มันได้ไปเกือบหมดทุกอย่าง แต่ว่าช่วงนี้มันก็บ่ค่อยมีเวลา บ่ทันได้พร้อม มันก็ ก็ค่อยทยอยเฮ็ดเอาอะค่ะ
แม่นค่ะ
อืม
จะมาเฮ็ดขึ้นปีหนึ่งสองปีเลยมันเต็มเลย มันก็เป็นไปบ่ได้ มันต้องใช้ทุนแหน่เนาะค่ะ
จ้ะ
แม่น แม่นค่ะเพราะว่า
มันต้องทยอย
เราต้องทยอย
คือคือคือเรามีฝรั่งไว้แล้วหกต้นซี้ เราก็สามารถตอนของเรา
อืม
มาชำไว้ มาปลูกใหม่อีก บ่จำเป็นต้องไปซื้อเพิ่นบาดนี้
จ้ะ
มัน มันก็สิประหยัดต้นทุนไปอีกแบบหลายเนาะค่ะ
ถ้าคือ แม่นจ้ะถ้าคือมีกกบักม่วง กกบักม่วงปลูกไว้สองต้น มีไอ้พันธุ์มหาชนกกับอาทูที่ปลูกไว้เดี๋ยวนี้ แล้วก็บักม่วงเบาอยู่ทางนั้น เราก็สาม ไว้เมื่อเพิ่นใหญ่มาแหน่ เราก็สามารถตอนกิ่งเพิ่น
ตอนเอา
แม่นจ้ะ เราก็มาปลูกได้บ่จำเป็นต้องไปซื้อเพิ่นน่ะ
อืม เพราะว่า
แล้ว
ต้นกล้าต้นหนึ่งก็แพงอยู่เดะเนาะค่ะ แปดสิบ
แม่นจ้ะ อุ๊ย ร้อยเจ็ดสิบซื้อมาแ
ร้อย ร้อยเจ็ดสิบแม่นบ่
โอ้ร้อยเจ็ดสิบ
ม่น ต้นละร้อยเจ็ดสิบ
แล้วคุณป้านี่เลี้ยงหมูมาจักปีแล้วเนาะจ้ะ
เลี้ยงหมูมาได้สามปีกว่าล่ะ
โอ้ เลี้ยงมาได้สามปีกว่าเกือบสี่ปีแล้วเด้อจ้ะ
สามปีเกือบสี่ปีแล้ว แต่ว่าช่วงนี้มันยากก็เลยต้องเอาเพิ่นออกไปก่อน พร้อมแล้วก็กลับมาเลี้ยงใหม่คือเก่านะ <chuckles>
ก็เลี้ยงใหม่
เพราะว่าไอ้มวลเราเลี้ยงนี่คือขี้เพิ่นนี่ มูลเพิ่นนี่ เราก็สามารถเอาไปเฮ็ดประโยชน์ได้ ไปใส่กกกล้วย ใส่กกพร้าว ใส่กกบักนาว ใส่ผลไม้ที่เรากินนี่ล่ะ เราเอาไปใส่ได้
เป็นแบบเกษตรอินทรีย์นะคะ
แม่น
แต่ช่วงนี้คอกเพิ่นก็เลอะแหน่จักหน่อย เพราะว่าบ่มีเวลาได้มาเก็บขี้เพิ่นเก็บมูลเพิ่นนั่นนะ บ่มีเวลาได้ดูแลเพิ่นก็ให้ผู้เพิ่นมีดู ไอ้ เวลาดูแลเพิ่นไปดูแลก่อน <chuckles> แล้วพร้อมจั่งสิเลี้ยงใหม่อีกรอบ <chuckles>
จ้ะ
พร้อมจั่งสิกลับมาเลี้ยงใหม่
จ้า
และเอา
นี่ นี่ล่ะค่ะ จั่งเพิ่นเอิ้นว่า
เกษตรผสมผสาน
เกษตรผสมผสานแหล่งอาหารแบบยั่งยืนนะคะ
แม่นจ้ะ มีทุกอย่างจ้ะ เลี้ยงทุกอย่าง
เราอยากหยังเราก็กิน
จ้ะ
ค่ะ อยากไก่ก็มาเอาไก่อยู่นาพี่ต้ม
อยากไก่ก็มีไก่ <chuckles>
แม่น
อยากปลา อยาก
อยาก
จ้ะ
กินลาบปลา ก้อยปลาก็มาตกเอา
อยากกินก้อยบักหอยก็มาเอาเด้อจ้ะ
ลดต้นทุนหลาย เราบ่จำเป็นต้องไปซื้อนะ เพราะว่า
จ้ะ
เรามีอยู่ในของเราแล้ว ก็คือค่าส่วนอาหารส่วนนี้เราก็ได้ลดไป
แล้วอยากกินบักเขียบก็มาเอาบักเขียบอยู่นาเด้อจ้ะ แล้วต้นกล้วยนี่คุณป้าสิแบ่งขายบ่น้อจ้า
หน่อ หน่อกล้วย
แม่นหน่อกล้วยนี่คุณป้าสิแบ่งขายบ่น้อจ้า
ขายจ้ะ ขายนำแจกฟรีนำค่ะถูกใจกันแจกฟรีก็ได้ <chuckles>
อ๋อ คุณป้าสิขายหน่อจักบาทน้อจ้า
โอ้ หน่อบ่แพงดอกจ้า สิบบาทซาวบาทนี่ล่ะ
ถ้าผู้ใดสน
หลายแต่แจกฟรีจ้ะ บ่ค่อยได้ขายดอก
อ๋อจ้ะ แล้วก็ถ้าผู้ใดสนใจ และท่านอ่าท่านผู้ชมอยากสิติดต่อนี่สิติดต่อได้ที่เบอร์โทรป้าบ่จ๊ะ
จ้า
อ่า อ่า คุณป้าบอกเบอร์โทรไปให้ท่านผู้ชมได้รู้แหน่จ้า
ศูนย์เก้าหก เจ็ดหกสี่ สองห้าสามแปดจ้ะ
จ้า นี่คือเบอร์โทรของคุณป้าเนาะจ้า
จ้า
ถ้าอยากได้กล้วยเล็บมือนาง
ถ้าอยากได้กล้วยเล็บมือนาง มือนาง กล้วยไข่ กล้วยน้ำว้า หรือกล้วยอีก
กล้วยหอม
หลายๆอย่างก็สามารถโทรมาหาคุณป้าได้เด้อจ้า คุณป้าเพิ่นก็บอกว่าขายหน่อบ่แพงจ้ะ หน่อละสิบบาทซาวบาทเด้อจ้า สามารถติดต่อมาได้เลยเด้อจ้า ถ้าผู้ใดสนใจและอยากให้น้องแก้มส่งหน่อกล้วยให้ก็สามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์หรือโทรมาเข้าเบอร์น้องแก้มได้นะคะ ในคลิปนี้น้องแก้มกะสิขอตัวลาไปก่อนนะคะ และน้องแก้มขอฝากเพจแก้มใสๆเกษตรตัวน้อย การเลี้ยงหมูป่าเลี้ยงหมูดำเพื่อเป็นความรู้ให้ทุกคนในการเลี้ยงหมูและสำหรับมือใหม่หัดเลี้ยงนะคะ ในคลิปนี้น้องแก้มขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย